สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Generativeai.in.th นะครับ วันนี้เนี่ยจะพามาลอง generate เพลงกันบ้าง คือ generate วิดีโอก็มีไปแล้วนะ เหลือแต่เพลงนั่นเองนะครับ เว็บที่จะแนะนำวันนี้นะ ชื่อว่า suno.com นะครับมันเป็น Suno AI นะครับ แต่เว็บชื่อ suno.com นะครับ วิธีการก็คือเข้ามาเลยครับในเว็บนี้นะครับ จากนั้นก็ให้กดล็อกอินด้วย Google นะครับ ก็จะพามาหน้านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขของ subscription ก่อนนะครับ ก็ถ้าเป็นผู้ใช้ฟรีนะครับลองเล่นดูเนี่ย แต่งเพลงได้ประมาณวันละ 10 เพลงนะ หรือเทียบเท่ากับ 50 เครดิตนะ ซึ่งมันจะเติมให้ทุกวันนะครับ แต่ผู้ใช้ฟรีเนี่ยไม่สามารถเอาไปใช้เชิงพาณิชย์ได้นะ เท่าที่ลองมานะเว็บพวก generate เพลงเนี่ยจะไม่ค่อยยอมให้ผู้ใช้ฟรีเอาไปใช้เชิงพาณิชย์นะครับ จะมีก็แต่พวกวิดีโอนะอย่าง InVideo ที่ใช้ได้แต่ติดลายน้ำอะไรเงี้ย ถ้าคุณผู้ชมไปเจอเว็บไหนนะที่มันแต่งเพลงแล้วใช้เชิงพาณิชย์ได้รบกวนคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ถ้าใครอยากใช้เชิงพาณิชย์นะก็ต้องสมัคร Pro Plan หรือไม่ก็ Premier Plan นะ ถ้า Pro Plan เนี่ยก็เดือนละ10 US ดอลลาร์นะ ถ้าจ่ายเป็นรายปีก็ถูกลงนะ เหมือนกันนะ ถ้า Premier เนี่ยเดือนละ 30 ถ้าจ่ายเป็นรายปีก็ถูกลง 10 US ดอลลาร์ต่อเดือนเนี่ยได้อะไร ก็จะได้แต่งเพลงเดือนละประมาณ 500 เพลงนะ ถ้า 30 ก็ได้เดือนละ 2,000 เพลง วิธีการสร้างเพลงง่ายมากเลย ไปที่เมนู Create ตรงนี้นะครับ Create จากนั้นเราก็ใส่ prompt เข้าไปตรงนี้เหมือนคล้ายๆเรา prompt ทำรูปเลยครับ แต่นี้เป็น prompt เขียนเพลง เพลงที่สร้างขึ้นมาก็จะอยู่ด้านขวาตรงนี้นะครับ อันนี้คือเพลงที่ผมเคยสร้างมาแล้วนะแล้วส่วนเครดิตก็ดูตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมเหลืออยู่ 530 เครดิตนะครับ เคยลองเล่นเมื่อนานมาแล้ว แล้วก็ไม่ได้เล่นไปนะครับ ทีนี้วิธีการสร้างเพลงเนี่ยใส่ prompt เนี่ยมันจะมี 2 โหมดนะ คือโหมดอันนี้คือโหมดง่ายนะ โหมด simple นะครับ แค่เราใส่ว่าอยากจะให้เพลงเนี่ยมันออกแนวไหน เป็นเพลงแนวไหน แล้วก็เกี่ยวกับอะไรนะ ตัวอย่างที่เขาให้มาเนี่ยเป็น Electronic Rap Song About Bad Breakup นะ เป็นเพลงแรปอิเล็กทรอนิกส์ที่แบบว่าสำหรับตอนที่เพิ่งเลิกกับแฟนอะไรอย่างนี้ สิ่งที่เราต้องใส่นะครับก็คือต้องใส่สิ่งที่เรียกว่าเป็น Music Genre นะครับ Genre ก็คือเป็นสไตล์ของเพลงนั่นเองนะ ซึ่งมันมีเยอะมากเลยนะ แล้วก็มาดูในนี้ก็ได้นะว่าอยากได้แบบไหนชอบแบบไหนนะครับ ชอบแบบร็อกนะครับ แบบฮิปฮอปแบบ pop music ฟังสบายๆอะไรเงี้ย จากนั้นก็ใส่ไปว่าเกี่ยวกับอะไรนะครับสมมุตินะ เดี๋ยวผมจะเอาเพลงเป็นสไตล์คลาสสิกแล้วกัน classical music about love at first sight นะ in Thailand ด้วยกันในประเทศไทยให้มันมีcontext สักนิดหนึ่งนะครับ มันจะมีตัวเลือกตรงนี้ก็คือว่าเป็นเฉพาะ instrumental หรือเปล่า ถ้าเราเปิดตรงนี้เนี่ยมันก็จะไม่มีเนื้อเพลงนะครับ แต่ว่าถ้าเราปิดไปเนี่ยมันก็จะมีเนื้อเพลงสร้างขึ้นมาให้เราเองอัตโนมัติเลยนะ ก็ตรงนี้เลือกเป็น V2 หรือ V3 แน่นอนก็เราก็ต้องเลือกเวอร์ชันใหม่สุดนะครับ พอเรากด create ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะสร้างเพลงขึ้นมาให้เรา 2 เพลงพร้อมๆกันนะ 2 เพลงพร้อมกันนะครับ คือบางครั้งเนี่ยเราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะชอบใช่ไหม แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันที่จ่ายเงินเนี่ยมันจะสร้างขึ้นมา 10 เพลงพร้อมกันนะ ใช้เวลาสร้างไม่นานนะครับ ใช้เวลาสร้างไม่นานนะ แต่ว่าผมคงจะไม่สามารถเอาไอเนี้ยไปแปะไว้ในคลิปได้นะ เพราะเดี๋ยวมันจะละเมิด license ของเขานะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะกด Public ตรงนี้นะ ผมจะแชร์ลิงก์นี้ไปให้ แล้วก็จะแปะเอาไว้ใน description แล้วกันนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้มาใช้ในนี้นะครับ ก็เปิดให้ทุกคนเข้าไปฟังในเว็บอันนี้ได้ นี่เขาก็จะแต่งเพลงมาให้เราเห็นไหม Sunset Whisper Warm Thai Beast I Look in the land of Siam นี่โอ้เขาก็เป็นเมืองสยามนะ ประเทศไทยอะไรอย่างนี้นะครับ ทีนี้ที่สำคัญคือมันสามารถแต่งเพลงภาษาไทยได้ครับทุกคน อ่ะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะ รักใช่ไหมรักแรกพบในประเทศไทยนะครับ เราก็เขียนว่าเป็นภาษาไทยนะ แล้วก็ให้ create ดู ซึ่งแน่นอนว่าเนื้อเพลงตรงนี้ก็จะเป็นภาษาไทยเลยนะครับ สังเกตดูนะ ตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนสไตล์ของ music เนี่ยเป็น Romantic Classical Orchestral นะ อันนี้เป็น Orchestral Classical Melodic ก็จะเป็นเนื้อเพลงภาษาไทยนะ เดี๋ยวจะแชร์ให้ฟังกันนะครับ เดี๋ยวลองไปกดฟังกันได้ ผมกดตรงนี้แล้วกดแชร์ให้นะ แต่ว่าก็ไม่เสี่ยงแปะเอาไม่เสี่ยงมาแปะในคลิปดีกว่านะ เพราะเดี๋ยวมันถ้าเป็นเกิด monetizing ขึ้นมาใน YouTube ก็ถือว่าเอามาใช้ commercial แล้วนะครับ ก็ให้ดูสอนวิธีใช้เฉยๆนะครับอันนี้ ส่วนถ้าใครอยากจะเล่นโหมด Advanced นะ ก็กดที่ Custom Mode ตรงนี้ได้นะครับ โหมดนี้ก็คือว่าเราจะต้องเขียนเพลงเองสมมุติเราแต่งเพลงเองขึ้นมา แล้วเราก็มาใส่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเอาเนื้อเพลงของเราเนี่ย ให้เขาสั่งใส่เป็นทำนองใส่เป็นอะไรอย่างนี้ได้นะ ซึ่งเราก็ต้องใส่ verse นะครับ verse ก็คือช่วงท่อนแรกท่อน2นะ แล้วก็จะมีท่อนฮุกท่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ เช่นตรงนี้นะมันจะมี verse แล้วก็มี chorus นะครับ ช่วง chorus เป็นอะไรก็ใส่อย่างนี้ไว้นะ ก็แต่งเองก็ได้ หรือว่าถ้าไม่รู้แต่งไงก็มันจะมีปุ่มตรงนี้นะครับ make random lyric นะ ถ้าเราไม่ใส่ในตรงนี้ไป มันก็พอกดปุ๊บ มันก็จะแต่งเพลงเนื้อเพลง random มาให้เรามั่วๆนะ เหมือนกันนะ ถ้ากดปุ่มนี้ก็จะเอาแต่ดนตรีนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยใส่แค่เนื้อเพลงพอ ส่วนไอตัว music style copy ไปวางตรงช่องนี้ได้เหมือนเดิม ช่อง music style นี่นะครับเรียกว่า music style ง่ายกว่านะ แล้วก็ใส่ชื่อเพลงได้ ก็ลองไปเล่นกันดูนะเผื่อใครอยากจะลองฝันมีความฝันอยากจะเป็นศิลปินในการแต่งเพลงนะครับ แต่ว่าคิดทำนองไม่ได้อะไรเงี้ยเออก็ลองใช้นี่ดูเหมือนกันนะครับ กด create ปุ๊บก็จะเสีย 10 แต้มเหมือนกัน โหมดนี้ก็เสีย 10 แต้มนะเนี่ยผมเหลือเมื่อกี้ 530 ตอนนี้เหลือ 510 แล้วโอเค ก็ไปลองเล่นกันดูนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เพลงเนี่ยเอาไว้ให้ใน description นะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆแต่งเพลงอะไรแล้วรบกวนมาแชร์ในคอมเมนต์กันให้ดูหน่อยนะว่าเป็นไงบ้างนะกดตรงนี้นะครับ กดตรง Public นี้แล้วก็กด copy song link ตรงเนี้ยนะครับ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งถ้าใครอยากได้เพลงไหนดาวน์โหลดเก็บไว้นะครับ ก็กดปุ่ม 3 ปุ่มนี้นะ แล้วมันจะมีปุ่มดาวน์โหลดนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ 2 แบบก็คือว่าโหลดเฉพาะเสียง ถ้าโหลดเฉพาะเสียงเนี่ยมันก็จะมีแต่เสียงมาเป็น MP3 นะครับ แต่ถ้าโหลดวิดีโอเนี่ยมันก็จะมีตัววิดีโอแล้วก็เป็นเนื้อเพลงเนี่ยเหมือนเป็นคาราโอเกะอะไล่ไปเรื่อยๆให้เราดูด้วยนะครับ แล้วก็สามารถ reuse prompt ได้นะตรงนี้ rename ได้ add to playlist ได้ แล้วก็ลบนะครับ move to trash ถ้าใครอยากจะไปฟังที่คนอื่นเขาแต่งแล้วนะ ก็ไปดูที่ home นะครับ เนี่ยก็จะมีคนที่เขาแต่งไว้นะอะไรอย่างนี้ก็เพลงไหนที่มีคนฟังเยอะมันก็จะขึ้นมาโชว์ตรงนี้นะครับ ส่วน library เนี่ยก็จะเป็นเพลงที่เราแต่งแล้ว ถ้าเราคลิกตรงนี้นะก็จะโชว์เฉพาะที่เป็น Public ก็จะมีแค่4อันที่ผมแชร์ไว้นะ อันอื่นผมก็ไม่ได้แชร์นะครับ ไปลองเล่นกันดูเยอะนะครับ ถ้าไงชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ